เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Red Zone ป๋าเบกันอีกเช่นเคยนะครับผมเนาะก็เป็น mission ที่ต้องบอกเลยว่าเออพอแบบ นานๆจะมีเวลามาเล่นทีมันก็ยังคงทำให้เส้นเลือดสูบฉีดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมารอบนี้ก็เป็น cat เออจัดตัวละครที่อยู่ใน cat เขาเรียกว่าอะไรวะ cat ความโกรธอ่ะเออผมรู้แค่นี้เนาะผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโบลี่ผสมรวมปนเปไปเนาะก็หลักๆอะผมไม่ได้เอาจริงๆ cat เนี้ยมันมีทางด้านของ ท่านบิวนำนะครับผมเออแต่ผมอะ เนื่องจากท่านบิวผมกลัวแตกมากเลยผมเลยไม่เอาดีกว่าเอาท่านบิวก็หายไปไหนวะเอาว่าช่างมันละกันผมเลยเอาโกฮังครับที่อยู่ใน cat นี้อยู่แล้วด้วยเอามานะครับผมเนาะแล้วก็ให้โกฮังอะนำทีม full power ไปเลยแล้วก็พอดีว่าทุกตัวละครอะมันอยู่ใน cat ที่เกี่ยวข้องกันหมดเลยเพราะฉะนั้นทีมนี้ก็สามารถที่จะลงได้นะครับผมมาก็เดี๋ยวได้ทดสอบโกฮังไปด้วยเลยเนาะก็ไม่รู้ว่าทีมนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับรอบแรกน้อยผ่านอาจจะต้องมีปรับเพราะว่า ผมกลัวโกคูแตกสลายมากเลยนะครับผมเนาะเออป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า มาเลยครับท่านบิวท่านบิวมาเลยครับลุยครับ let's go เอาโบลี่ขึ้นมือแบบนี้ก็แทงไปเลยครับหนึ่งคน นี่อ่ะ เอาโดนล็อกเหรออี หมอนี่ โอ้โหมีล็อกแบบนี้ก็ไม่บอก มีล็อกแบบนี้ก็ไม่บอก มีล็อกด้วย โกหังบอกมาดิครับยี่สิบล้าน ไปยัง โอ้โห ท่านบิวถึกจัดสุดใจ โอ้โหท่านบิวถึกจังล่ะ ไปเลยโกหัง ดูนี้นะเอาตัวสีฟ้ามาเยอะตัวสีเขียวมาเยอะว่ะเพราะมันมีร่างเดียวนะท่านบิวแต่โคตรถึก อ่า โอ้แต่โกหังของเพื่อนเรานี่คือคึกจะจัด แต่ไม่ติดทีเลยนะ <laughs> เออ ดูดิ ถามว่าตีเยอะไหมเยอะนะครับแต่ไม่ไม่ตีคีเลยครับ ให้ตายเถิด เดี๋ยวโอลี่เราเถอะหน้าเราแปลงร่างแล้ว อุ้ยเราไม่ทันทำไม่ตายเลยอ่ะอย่ามาใช้ใส่โกคูกูนะ อุ้ยแล้วโกคูเราไม่ได้อยู่ตำแหน่งแรกแบบนี้ ลด damage หายนะครับ อือหือ อืม ปลาเสียวว่ะ เดี๋ยวโกคูแตกอ่ะ <laughs> เออ อือ โอเค มา เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโดนล็อกอะคือ โดนล็อกโดนดีดีดีล็อก โดนล็อกตัวหน้าหมดเลยปะวะ แต่ไม่เป็นไรโกฮังอ่ะอันที่อ่าโกฮังบีทอ่ะสุดยอดอ่ะตัวนี้ อืมมาดิ มาดิไม่กลัวเว้ยกวางกูถึกเว้ย เออ โกฮังบอกถึกอยู่แล้วครับสิบหกล้าน เออ เสียดาย เออมันชนะสีน่ะ ไปแพ้สีน่ะ อืม หืมถ้าบิวเลือดสี่ร้อยยี่สิบล้านนะครับเพื่อนไม่รู้มันจะเยอะไปไหนครับโบลี่แต่พี่มันเอ้ยเอ้ย อืม อืม ยี่สิบสามล้านครับโบลี่เขียวเรารอแปลงร่างเดียวเลยตัวนี้ ตอนนี้ผมเอามาทำ damage อย่างเดียวเลยนะ ดูดิ ตรงนี้คือความหวัง damage หมู่บ้านครับ อืม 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 โอ้ยมันล็อกตัวแรกตลอดเลยอ่ะ อืม ล็อกตัวแรกตลอดเลยนะ เออล็อกตัวแรกตลอดเลยนะ อืม ล็อกตัวแรกตลอดแบบนี้ครับเจอนี่โกฮัง แต่ผมไม่รู้ด้วยเส้นทางไม่ไม่ได้ปลดเส้นทาง หมุนติดขี้อย่างเดียวครับ เอาเออผมติดขี้แล้วเบาหยองเลย อุ้ย ท่านบีแม่งไอ้แทน defense เพิ่มงามไส้นั่นเพื่อน เบิ้ลไป อุ้ยแล้วตัวหน้าโกคูไหววะ ไหวแหละ ไหวแหละมั้ง มั้งสิบห้าล้าน ว่าต้องใช้ item ว่ะ ผมกลัวตายน่ะ โมลี่เอาหน่อยลูก อืม โอ้โหถึกเกิน อืม โกหังยี่โอ้โหที่แปดล้านแรงมาก ติดคิดเลยดิโอ้โห ดาวลุงยิงมาเนี่ย เออโอ้โหมันต้องติดตั้งแต่ดอกแรกเฟย อือหือ แม่งโกหังไม่เหมือนเบจิต้าเลยอะเพื่อนพูดจริงนะ คือถ้าไม่ติดคีทีคืออนาถจัดเลยดู ใครมีนี่ผมแนะนำอัพคีเลยนะครับ <laughs> คือถ้าไม่คีดีนี่คือไม่มีอะไรเลย อุ้ย อือ ไปได้ยังได้ยังได้ เออยังได้ยังได้เพื่อนยังได้ อ่าหกแสนน่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่นะครับ ในอีกครั้งถ้าไม่ตายใส่โกฮังกูดิเออโอเครอดแล้วเว้ย ขอแค่ให้ไม่ตายใส่โกฮังทุกอย่างก็ปลอดภัยครับผม หูแต่เทิร์นหน้าโบลี่ เราต้องอ่านต้องใช้ item นะครับ ถ้ามันล็อก คือถ้ามันล็อกถูกตัวนี้คือจบเลยนะ อืมภาวนาครับอย่าให้มันล็อกถูกตัว อ่า โอเค โกคูไป stack ไปเรื่อยครับ แค่หก turn นะโกคูมีการ์ดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าการ์ดหมดก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> เออตรงนี้ก็ช่วยเก็บเกี่ยวครับ stack defense ไป ไม่รู้สึกจะ stack พลังโจมตีด้วยนี่ใช่ไหม เออใช่ใช่ มันจำไม่ได้แล้ว stack พลังโจมตีพลังป้องกันเอองงไปหมดไพ่ใหญ่รู้สึก stack พลังป้องกันปะลืมไปแล้วโกคู อืม โอเค บอลี่เจ็ดล้าน อืม คือถ้าไม่โดนถ้าไม่ตายผมก็ไม่กลัวผมบอกเลย มาโอเค อุ้ย อือ ไปเลยละกัน ไปให้หมด ไอเทมด้วย กลัวตายน่ะ อืม เออ กลัวตายครับใช้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ให้หมด เออ มา ลุย เราต้องจบเกมครับก่อนที่มันจะเอ่อ stack เพิ่มมากกว่านี้ครับสำหรับ ท่านบิวนะครับ โอ้โห ใจสลายทุกครั้งที่ไม่ติดคิ <laughs> เดี๋ยวดูโบลี่ไล่สองตัวหลังเนี่ยจะมีคีบ้างไหมเนี่ย เออมันต้องอย่างนี้ดิ คือถ้าไม่คีมันก็กวกเลยอ่ะ อืม อืม เฮ้ยตายแล้ว ไม่น่าตายนะ เออโอ้ใช้เข้มด้วยไง โอ้ย สี่สิบเก้าล้านครับผมเอาหน่อยเว้ยโบลี่ติดขี้เถอะขอร้อง ขี้ โอ้โหไม่ติดขี้ครับแม่งเอ้ย เป็นกระจักเลย มันจะพีคมากเลยถ้ามาติดขี้ดอกเนี้ย นั่นไง เมื่อกี้ทำไมมึงไม่ติดขี้โอ้โหแต่เมื่อกี้ติดขี้นะรู้เรื่อง อือหือ อย่างเซ็งเลยครับไอ้ตัวนี้มัน damage แรงนะถ้ามันติดคีเนี่ยผมบอกเลย มันหวังพึ่ง damage ได้ครับแต่ต้องมีตัวไปแท้งให้มันหน่อย ดูดิโอ้โหมันตีแบบตีแรงมากครับยี่สิบสองล้านเอาเรื่องเหมือนกันโบลี่ตัวนี้ สวย อืมอีโมลี่นี่แต่ก่อนผมชอบมากเลยนะ <laughs> เออแต่ก่อนไม่ทีหนึ่งในใจเลยมิ แต่นี้มันอย่างว่าครับ meta มันเปลี่ยนไปไวมาก ไป เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเอาอยู่ เอาอยู่นะ เออ อาจจะจบได้เลยนะครับ อาจจะจบได้เลยนะครับเพราะโกคังเมื่อกี้แรงมาก หกสิบห้าล้านเอาดิเมื่อกี้โบลี่สี่สิบเก้าล้านหกสิบห้าล้านไปคีมาดูครับผม ไปคี เออมันได้อย่างนี้สิเอาตีดอกเดียวหาย เออ ตีดอกเดียวหายไปเลยครับโอ้ไอ้ครูเฮ้ย แม่งเอออะไรโกคูข้างหลังจะจบเกมไหม จบเทอร์นี้ไปเลยนะขอร้อง สิบแปดล้านครับ เฮ้ยจบจบครับผมโอเค โอ้โหหรือว่าจะไม่จบนะครับ ไอ้ด่านด่านที่สี่ครั้งที่แล้วเล่นยากอยู่นะพูดจริง เออด่านนี้ถือว่ามีแต่ตัวแบบเอาเรื่อง ไม่ต้องไปถึงสิบปีนะครับผมเรียบร้อยครับ เออก็โอ้โห คือการที่ต้องจัดทีมให้ถูกแคทเพื่อเก็บ mission เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยสุดแล้วครับมาก็แต่มันคุ้มนะ ต้องบอกว่า มันคุ้มกับการที่เราต้องทำแบบนี้ครับเพราะมันได้เพชรยังไงล่ะไปดูครับ เออนี่ครับสิบเมล็ดเรียบร้อยครับก็เป็น mission ที่ยังไม่ยากนะผมมองว่ายังไม่ยากเท่ากับเนี่ยโอ้โหพึบเลย เนาะก็เดี๋ยวเล่นเล่นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมก็เพิ่งมาตามเก็บเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับ Red Zone ป๋าเบ วี เอส ท่านบิวนั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม